สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคลิปที่ผ่านมานะคะ ครูก็ได้แนะนำให้นักเรียนเนี่ยรู้จักกับวิธีการหาคำตอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวด้วยการใช้สูตรไปแล้วใช่ไหมคะและครูนะคะก็ได้มอบหมายให้นักเรียนทุกคนไปศึกษาที่มาของสูตรที่ใช้ในการหาคำตอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียว ที่อยู่ในหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ ชั้นม.3 เล่ม 1 หน้า 82 และหน้า 83 และครูก็เชื่อว่านักเรียนทุกคนเนี่ยได้ไปศึกษาที่มาของสูตรนี้มาแล้ว แล้วก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่มาของสูตรก็ได้จากการใช้ความรู้เรื่องกำลังสองสมบูรณ์และผลต่างกำลังสองมาช่วยในการสร้างสูตร เพื่อให้เราสามารถหาคำตอบของสมการได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าสมมติว่าเรานะคะมีสูตรอาหาร ถึงแม้ว่าสูตรอาหารที่เรามีอยู่เนี่ยจะเป็นสูตรอาหารชั้นเลิศ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยฝึกฝนทำอาหารด้วยสูตรนั้นเลยนะคะ เราก็จะไม่เกิดความชำนาญ และอาหารที่เราทำออกมานั้นก็อาจจะมีรสชาติที่ไม่อร่อย สูตรคณิตศาสตร์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ถึงแม้ว่าสูตรจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสามารถหาคำตอบได้อย่างง่ายดายมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ฝึกฝนในการใช้สูตรจนเกิดความชำนาญ เราก็อาจจะใช้สูตรนั้นผิดๆ หาคำตอบได้ไม่ถูกต้อง ดังนั้นนะคะในคลิปนี้ครูก็จะพานักเรียนมาฝึกฝนวิธีการใช้สูตรเพื่อหาคำตอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวกันค่ะ สำหรับสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ ที่อยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0นะคะ เมื่อ a b c เป็นค่าคงตัวนะคะ และ a มีค่าไม่เท่ากับ0นะคะ เราจะได้ว่า ถ้า b กำลังสองลบ 4ac มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0นะคะ แล้วจะมีจำนวนจริงเป็นคำตอบของสมการค่ะ ซึ่งเราสามารถหาได้จากสูตร x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ทั้งหมดส่วนด้วย 2a ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองนำค่า a b และ c มาคำนวณค่าของ b กำลังสองลบ 4ac แล้วมันมีค่าน้อยกว่า0พูดง่ายๆ คือเป็นจำนวนจริงลบนะคะ แล้วเราจะสามารถสรุปได้ว่าไม่มีจำนวนจริงใดค่ะ เป็นคำตอบของสมการนี้ค่ะ และในคลิปที่แล้วนะคะ ครูได้ฝากโจทย์ไว้ให้นักเรียนหาคำตอบของสมการ 5x กำลัง2บวก 2x ลบ3เท่ากับ0นะคะ โดยใช้วิธีการใช้สูตรนะคะ แต่ว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยเราไม่ได้สอนวิธีการเนาะ เราทิ้งโจทย์ไว้ให้นักเรียนได้ลองคิดเฉยๆ เพราะว่าสูตรที่ให้ไปเนี่ยไม่ยากเลยถูกไหมคะ คราวนี้เชื่อว่าหลายคนคงจะลองคำนวณมาแล้วนะคะ ลองมาดูกันดีกว่าว่าเราได้คำตอบตรงกันหรือไม่ค่ะ จากสมการที่กำหนดให้นะคะ จะได้ว่าสมการนี้นะคะ มี a เท่ากับ 5 มี b เท่ากับ 2 ค่ะ และมี c เท่ากับลบ3ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเริ่มต้นจากการพิจารณาค่าของ b กำลัง2ลบ 4ac ก่อนนะคะ แทนค่าลงไปค่ะ จะได้เป็น 2 ยกกำลัง2ลบ4คูณ5คูณลบ3ค่ะ คำนวณคำตอบออกมานะคะ ได้เป็น 64 ซึ่ง 64 เป็นจำนวนจริงบวกค่ะ จากที่เราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าถ้า b กำลัง2ลบ 4ac มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 เราจะสามารถบอกได้ว่าสมการนี้มีคำตอบเป็นจำนวนจริงค่ะ จากนั้นนะคะเราดำเนินการหาคำตอบของสมการนี้ต่อค่ะ โดยการแทนค่าลงในสูตร x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ทั้งหมดส่วนด้วย 2a ค่ะ แทนค่าลงไปจะได้เป็นลบ2บวกลบ square root 64 ทั้งหมดส่วนด้วย2คูณ5ค่ะคำนวณคำตอบออกมานะคะ square root 64 สามารถถอดออกมาได้เป็น 8 ใช่ไหมคะ ก็เลยได้เป็นลบ2บวกลบ8ทั้งหมดส่วน 10 แสดงว่าคำตอบของสมการนี้นะคะ สามารถแยกออกมาได้ 2 กรณีนะคะ กรณีแรกนะคะก็คือ x เท่ากับลบ2บวก8ส่วน 10 นะคะ คิดคำตอบได้เท่ากับ6ส่วน 10 ซึ่งก็คือ3ส่วน 5 นั่นเองนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งคือ x เท่ากับลบ2ลบ8ทั้งหมดส่วน 10 ค่ะ คิดคำตอบออกมาได้เท่ากับลบ10ส่วน 10 ซึ่งก็คือลบ1นั่นเองค่ะทำให้เราสามารถสรุปได้นะคะว่าคำตอบของสมการนี้มี 2 คำตอบค่ะ คือ3ส่วน 5 และลบ1ค่ะ ลองมาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ โจทย์บอกว่าจงแก้สมการ 16y กำลัง2บวก 24y บวก 9 เท่ากับ 0 ค่ะ จะเห็นว่าสมการนี้อยู่ในรูปทั่วไปแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ เราก็เลยได้ทันทีเลยว่า a เท่ากับ 16 b เท่ากับ 24 ค่ะ และ c เท่ากับ 9 ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องทำการคำนวณหาค่า b กำลัง2ลบ 4ac ก่อน จำได้ใช่ไหมคะว่าถ้า b กำลัง2ลบ 4ac มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ 0 แสดงว่าสมการนั้นมีคำตอบเป็นจำนวนจริง แต่ถ้าเกิด b กำลัง2ลบ 4ac น้อยกว่า 0 แสดงว่าสมการนั้นไม่มีคำตอบเป็นจำนวนจริงค่ะ ลองคำนวณกันนะคะ จะได้ว่า b กำลัง2ลบ 4ac ค่ะ เท่ากับ 24 กำลัง2ค่ะ ลบ4คูณ16คูณ9 เราทำการคิดคำตอบนะคะ จะได้ว่า b กำลัง2ลบ 4ac มีค่าเท่ากับ 0 ค่ะ แสดงว่าสมการนี้มีคำตอบเป็นจำนวนจริงค่ะ เราเลยสามารถทำต่อได้นะคะ จากสูตรค่ะ สูตรของมันเนี่ยตอนแรกมันเป็น x ใช่ไหม แต่ว่าเนื่องจากข้อนี้เป็นตัวแปร y เราก็สามารถเปลี่ยนเป็น y ได้นะคะ จากสูตรจะได้ว่า y เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ทั้งหมดส่วนด้วย 2a นักเรียนต้องพยายามจำสูตรนี้ให้ได้นะคะ แทนค่าลงไปค่ะ ลบ b ก็คือลบ 24 นะคะ บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac เมื่อสักครู่เราคิดมาแล้วว่าได้0ใช่ไหมคะ ครูทำสีแดงไว้ เราแทน0ลงไปเลยนะคะ ทั้งหมดส่วนด้วย 2a คือ 2 คูณด้วย 16 ค่ะ จะเห็นว่า square root 0เนี่ยได้ 0 มันก็เลยเหมือนหายไปไม่มีค่าเราไม่ต้องสนใจ ก็เลยเหลือแค่ลบ 24 ส่วนด้วย2คูณ16 ค่ะ นั่นคือ y นะคะ เท่ากับลบ3ส่วน4ค่ะ ดังนั้นนะคะคำตอบของสมการนี้ค่ะ จึงมีเพียงคำตอบเดียวคือลบ3ส่วน4ค่ะ จะเห็นว่าจากโจทย์ที่ครูฝากไว้ให้คิดเนี่ยเรามี 2คำตอบใช่ไหมคะ เพราะว่าในรูทเนี่ยเป็นตัวเลขที่สามารถถอดออกมาได้ และทำให้คำตอบเนี่ยสามารถแยกออกเป็น 2 กรณี แต่อย่างข้อนี้ค่ะ จะเห็นว่าในรูทมีค่าเป็น0ใช่ไหมคะ บวกลบ square root 0ก็คือ 0 อยู่ดี ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่ได้สนใจก้อน square root b กำลัง2ลบ 4ac เลยคำตอบเนี่ยมันก็เลยเหลือแค่ในส่วนของลบ b ส่วน 2a เท่านั้นทำให้ได้ว่าคำตอบก็เลยมีคำตอบเดียวก็คือลบ3ส่วน4ค่ะ มาต่อกันที่ตัวอย่างที่2นะคะ โจทย์ให้แก้สมการ z กำลัง2เท่ากับ 4z ลบ 13 เห็นไหมคะ สมการในข้อนี้ไม่ได้อยู่ในรูปทั่วไปนะคะ จากโจทย์ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราจัดรูปให้สมการนี้อยู่ในรูปทั่วไปนะคะ จะได้เป็น z กำลัง2ลบ 4z บวก 13 เท่ากับ 0 ค่ะ จากสมการที่กำหนดให้นะคะ จะได้ว่าค่า a นะคะเท่ากับ 1 ค่ะ ค่า b เท่ากับลบ4นะคะ และค่า c เท่ากับ 13 ค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่เราจะหาค่า a b c ต้องจัดสมการให้อยู่ในรูปทั่วไปซะก่อน ก็คือมีฝั่งขวานะคะ เป็นเลข 0 ค่ะ จะได้ว่า b กำลัง2ลบ 4ac นะคะ แล้วก็คิดเลขไปนะคะ b กำลัง2คือลบ4ทั้งหมดกำลัง2ลบ4คูณ1คูณ13นะคะ คำนวณหาคำตอบค่ะ ปรากฏว่าได้เท่ากับลบ36 จำตอนแรกที่ครูสรุปในต้นคลิปได้ไหมคะ ถ้า b กำลัง2ลบ 4ac เนี่ยมีค่าน้อยกว่า0หรือว่ามีค่าติดลบพูดง่ายๆเลยนะคะ จะได้ว่าสมการนั้นไม่มีคำตอบค่ะ ดังนั้นค่ะ เราจึงสามารถสรุปได้ว่าไม่มีจำนวนจริงใดนะคะ เป็นคำตอบของสมการนี้ค่ะ มาต่อกันเลยที่ตัวอย่างที่3นะคะ โจทย์บอกว่าจงแก้สมการ y กำลัง2ลบ 10y บวก 10 เท่ากับ0นะคะ ข้อนี้ค่ะเป็นสมการที่อยู่ในรูปทั่วไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ฉะนั้นค่ะนักเรียนลองตอบครูค่ะ สมการนี้มีค่า a b และ c เป็นเท่าไหร่บ้างคะ ถูกต้องเลยนะคะ สมการนี้นะคะมี a เท่ากับ1นะคะ มี b เท่ากับลบ10 และมี c เท่ากับ10ค่ะ ครูอยากให้นักเรียนทุกคนนะคะ หาคำตอบของสมการนี้ด้วยตัวเองนะคะ กด pause คลิปนี้ไว้ก่อน และเมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วนะคะ ให้กด play เพื่อฟังเฉลยจากครูค่ะ โอเค ทุกคนน่าจะได้คำตอบแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูเฉลยไปพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราคำนวณค่าของ b กำลังสองลบ 4ac นะคะ ได้เป็นลบ10ทั้งหมดกำลังสองลบ4คูณ1คูณ10นะคะ คิดคำตอบออกมาค่ะ ได้เป็น60ค่ะ ซึ่ง60เป็นจำนวนจริงบวก ฉะนั้นนะคะ สมการนี้มีคำตอบเป็นจำนวนจริงอย่างแน่นอนค่ะ จากนั้นนะคะ เราหาคำตอบของสมการนี้นะคะ โดยใช้สูตร y เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ทั้งหมดส่วนด้วย 2a ค่ะ เนื่องจากข้อนี้เป็นตัวแปร y นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราจึงแทนในสูตรเป็น y ค่ะ แทนค่า a b และ c ลงไปนะคะ จะทำให้ได้เป็น 10 บวกลบ square root 60 ทั้งหมดส่วนด้วย2คูณ1ค่ะ ทีนี้ค่ะนักเรียนลองคิดในใจสิคะ กรณที่2ของ 60 สามารถถอดออกมาเป็นจำนวนเต็มบวกได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ความรู้เดิมที่เราเคยเรียนมาในม.2 นะคะ เราจะถอดนะคะกรณที่2ของ 60 นะคะ โดยใช้ความรู้เรื่องการแยกตัวประกอบค่ะ จะเห็นว่ากรณที่2ของ 60 เนี่ยเราสามารถแยกตัวประกอบของ 60 ได้เป็น2คูณ2คูณ15 นะคะ ฉะนั้นค่ะกรณที่2ของ 60 เราจึงสามารถเขียนได้เป็น2 square root 15 นั่นเองค่ะ จึงทำให้ได้ว่า y นะคะเท่ากับ 10 บวกลบ2 square root 15 นะคะ ทั้งหมดส่วนด้วย 2 ค่ะ จะเห็นว่าเราสามารถนำ2ซึ่งเป็นตัวส่วนนี้นะคะ ไปหาร 10 ได้ แล้วก็สามารถนำไปหาร2 square root 15 ได้ ดังนั้นค่ะ เราจึงนำ2ไปหาร 10 บวกลบ2 square root 15 นะคะ ได้คำตอบออกมาเป็น 5 บวกลบ square root 15 ค่ะ จะได้ว่า y เท่ากับ 5 บวก square root 15 หรือ y เท่ากับ 5 ลบ square root 15 ค่ะ ดังนั้นค่ะ เราจึงสามารถสรุปได้ว่าคำตอบของสมการนี้มีอยู่ 2 คำตอบด้วยกันนะคะ ก็คือ 5 บวก square root 15 และ 5 ลบ square root 15 ค่ะ มาต่อกันที่ตัวอย่างที่ 4 นะคะ โจทย์บอกว่าจงแก้สมการ 2x คูณกับ x ลบ3เท่ากับ 4 คูณกับ 10 ลบ x จะเห็นว่าตอนนี้สมการยังไม่อยู่ในรูปทั่วไปเลยนะคะ ฉะนั้นเราต้องเริ่มจากการจัดรูปก่อนนะคะ ข้อนี้ค่ะครูอยากให้นักเรียนนะคะ ลองทำด้วยตัวเองนะคะ จะเห็นว่าถึงแม้ว่าโจทย์จะดูยากนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถจัดรูปสมการให้อยู่ในรูปทั่วไปได้นะคะ เราก็จะสามารถหาคำตอบโดยใช้สูตรได้อย่างง่ายดายมากๆแล้วค่ะ กด pause คลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ ถ้าหาคำตอบได้แล้วนะคะ ให้กด play หรือว่าเล่นต่อเพื่อฟังเฉลยจากครูค่ะ โอเค คิดว่าทุกคนน่าจะได้คำตอบแล้วนะคะ ลองมาดูกันค่ะ เราจะเริ่มต้นนะคะจากการจัดรูปสมการค่ะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ ครูจะนำ 2x นะคะ คูณเข้าไปหา x ลบ3นะคะ จะได้เป็น 2x กำลัง2ลบ 6x ค่ะ ทางด้านขวามือนะคะ ถ้านำ4คูณเข้าไปหา 10ลบ x ค่ะ จะได้เป็น 40ลบ 4x ค่ะ จากนั้นนะคะจัดรูปของสมการให้อยู่ในรูปทั่วไปนะคะ ก็จะได้เป็น 2x กำลัง2ลบ 2x ลบ 40 เท่ากับ 0 ค่ะ พิจารณานะคะ ค่าของ a b และ c ของสมการนี้นะคะ จะได้ว่าสมการนี้ค่ะ มี a เท่ากับ2นะคะ มี b เท่ากับลบ2ค่ะ และมี c เท่ากับลบ40ค่ะ ก่อนอื่นเราทำการคำนวณหาค่า b กำลัง2ลบ 4ac ก่อนนะคะ จะได้เป็นลบ2ทั้งหมดกำลัง2ลบ4คูณ2คูณลบ40ค่ะคำนวณคำตอบในฝั่งขวามือนะคะ ได้คำตอบเป็น 324 ซึ่งมีค่าเป็นบวกแสดงว่าสมการนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ จากนั้นค่ะ ตัวแปรของสมการนี้คือ x ใช่ไหมคะ จะได้ว่า x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ทั้งหมดส่วนด้วย 2a อันนี้ครูอ่านสูตรให้ฟังทุกข้อเลยเพื่อที่อยากให้นักเรียนสามารถจำสูตรได้อย่างแม่นยำนะคะ สีแดงเนี่ยเราคำนวณมาแล้วนะคะ ลบ b ก็คือลบลบ2ก็ได้2เนาะ บวกลบ square root 324 นะคะ ทั้งหมดส่วนด้วย2คูณ2ค่ะ square root 324 นะคะ สามารถถอดออกมาได้นะคะ เป็น 18 ก็เลยได้เป็น 2 บวกลบ 18 ทั้งหมดส่วน 4 ค่ะ จะเห็นว่ามันสามารถคิดเลขออกมาได้นะคะ คราวนี้ค่ะจะได้ว่าคำตอบนะคะ จะเป็น x เท่ากับ 5 หรือ x เท่ากับลบ4ค่ะ 5 นี้มาจากไหนคะ 5 มาจาก 2 บวก 18 ส่วน 4 ค่ะ ก็คือ 20 ส่วน 4 นะ หารกันออกมาได้ 5 นะคะ ลบ 4 มาจากไหน ลบ 4 มาจาก 2 ลบ 18 ทั้งหมดส่วน 4 ค่ะ ก็เป็นลบ 16 ส่วน 4 นะคะ หารออกมาได้ลบ 4 ค่ะ ดังนั้นค่ะ เราจึงสามารถสรุปได้แล้วนะคะ ว่าคำตอบของสมการนี้มีอยู่ 2 คำตอบค่ะ คือ 5 และลบ 4 ค่ะ ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างทั้ง 4 ข้อที่ครูยกตัวอย่างขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกหาคำตอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวด้วยการใช้สูตรนะคะ อย่าลืมนะคะว่าก่อนที่จะใช้สูตรนะคะ เราต้องตรวจสอบค่าของ b กำลังสองลบ 4ac ซะก่อนนะคะ โดยถ้าเกิดว่า b กำลังสองลบ 4ac เนี่ยมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ0นะคะ ก็จะได้ว่าสมการนี้มีคำตอบเป็นจำนวนจริงค่ะ ซึ่งเราสามารถหาได้จากสูตร x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ทั้งหมดส่วนด้วย 2a ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราคำนวณค่าของ b กำลังสองลบ 4ac แล้วเนี่ยได้เป็นจำนวนจริงลบก็คือน้อยกว่า0นะคะ ก็ทำให้สามารถสรุปได้ว่าไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบของสมการนี้ค่ะ แต่จากตัวอย่างทั้ง 4 ตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ นักเรียนเห็นข้อสังเกตอะไรไหมคะ ถ้า b กำลังสองลบ 4ac เนี่ยมีค่ามากกว่า 0 คือเป็นจำนวนจริงบวกนะคะ จะได้ว่าสมการที่เราคำนวณเนี่ยจะมีอยู่ 2 คำตอบ เพราะว่าเครื่องหมายบวกลบหน้า square root เนี่ยมันสามารถแยกเป็น 2 กรณีได้นะคะ ต่อมาค่ะ มีอยู่ข้อหนึ่งที่ b กำลังสองลบ 4ac เท่ากับ 0 เป๊ะเลย สมการนั้นได้คำตอบเพียงแค่คำตอบเดียวค่ะ เหตุผลเพราะว่า square root 0 ถอดออกมาได้ 0 ใช่ไหมคะ ฉะนั้นบวกลบ square root 0 เนี่ยก็มีค่าเป็น 0 เราก็เลยไม่ต้องสนใจก้อนนี้เลยคำตอบของสมการจากสูตรเนี่ยก็เลยเหลือแค่ลบ b ส่วน 2a เท่านั้นเองนะคะ สุดท้ายค่ะ ถ้า b กำลังสองลบ 4ac น้อยกว่า0อันนี้ทุกคนทราบอยู่แล้วนะคะ ถ้ามันมีค่าติดลบแบบนี้แสดงว่าไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบของสมการค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ภาพรวมทำให้นักเรียนเห็นว่าวิธีการใช้สูตรเพื่อหาคำตอบของสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนั้น ง่ายดายมากๆ สามารถทำเสร็จได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว และได้คำตอบครบถ้วนด้วย ทั้ง 3 วิธีที่ครูได้สอนมานะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้วิธีไหน วิธีการลองแทนค่าตัวแปรอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดี เพราะว่าต้องเสียเวลาในการเลือกจำนวนจริงมาแทนค่า วิธีการแยกตัวประกอบ และวิธีการใช้สูตร เป็นวิธีการที่ทำให้เราสามารถหาคำตอบได้ครบถ้วนและใช้เวลาไม่นาน แต่วิธีการแยกตัวประกอบเนี่ยนักเรียนจำเป็นต้องมีพื้นฐานที่ดีในการแยกตัวประกอบพหุนามสำหรับวิธีการใช้สูตรเนี่ยใครที่แยกตัวประกอบไม่คล่องทุกคนสามารถใช้ได้ เพราะมันคือการแทนค่า a b และ c ลงไปในสูตร ทั้ง 3 วิธีนี้นะคะ เป็นวิธีการที่สามารถหาคำตอบได้ทั้งสิ้นแล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้วิธีการไหน ถนัดวิธีการไหน แต่ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมตรวจสอบคำตอบว่าตรงกับเงื่อนไขที่โจทย์ให้มาหรือไม่ แทนลงไปแล้วสมการเป็นจริงหรือไม่ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ